เอาละครับยินดีต้อนรับกันอีกครั้งใน Nyanta Channel นะครับและอยู่ในเกม Honkai Impact ทรี ในบทเนื้อเรื่องนะฮะ จากหิมะและนิรันดร์ พอดีมันเพิ่งเปิดมาแล้วผมก็จะเข้าตะลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้ แฟ้มเอกสารแรกที่ผมต้องไป ตอนนี้ผมแค่ทำเลเวลสองแต่ผมไม่ช่างหัวมันละตอนนี้ผมต้องไปทำเลเวลนี้ต่อ ลุยกันเลย นักเกียรติของเมืองสองคอลัล แสงจากกองไฟสว่างไสวขึ้นตามท้องถนนที่ถูกหิมะย้อมจนเป็นสีขาวโพลน มนุษย์ผัก มองไปที่เมย์ แต่คนที่ตอบเขากลับเป็นเรเวน อาจเป็นเพราะรู้สึกหนาว โอฟจึงได้เติมเชื้อเพลิงเข้าไปในกองไฟ <coughs> เมย์พยักหน้าเล็กน้อยเชิงเห็นด้วย เมย์มองดูเปลวไฟที่ไหวไปมา และนึกถึงทฤษฎีที่เธอได้ยินจากดอกเตอร์เอเซนก่อนหน้านี้
行きましょう。行動。強風よ、私に服従しなさい。一刀両断。
ปึ๊บ จบ ปิดชีพ เฮียโค้ดเนมว่ะ บริเวณใจกลางเมือง เลเว่นยืนอยู่ที่ชั้นสุดของอาคารสูงหลังหนึ่ง และมองลงมายังเบื้องล่าง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอมาที่นี่ เมืองแห่งนี้เคยเป็นเหมือนแดนสวรรค์สำหรับคนรวย แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกลมหนาวปกคลุมราวกับสุสานน้ำแข็ง เลเว่นโน้มตัวลง แสงสีม่วงเปล่งออกมาจากกุญแจสวรรค์ที่อยู่ในมือของเธอ ภาพที่เธอเห็นผ่านจุดแสงซ้อนกันเป็นชั้นๆ เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเหมือนรูเบิร์ก รูบิก อ๋อ รูบิก เผยให้เธอเห็นมิติที่สูงขึ้น ทิวทิวทัศน์วิสัยของเธอไม่ได้จำกัดอยู่ในระดับกายภาพอีกต่อไป เมื่อก้าวข้ามมิติที่สาม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่มีที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไป เมย์กระโดดลงมาจากที่สูงลงเบื้องล่าง และหายไปในหมอกน้ำแข็งที่ตลบอบอวล จากนั้นครู่หนึ่ง เสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้น ลำแสงหายสายหนึ่งพุ่งทะยานออกไปไกลจนเลเว่นมองไม่ทัน ตรงพลังแห่งสายฟ้า
行動開始。行きましょう。行動開始。
อีกด้านหนึ่งเมือง โอ๊บได้ยินเสียงสายฟ้าผ่าจากระยะไกล เกือบจะพร้อมๆกัน เขาหลับตาลงและนับในใจ ผ่านไปไม่กี่สิบวินาที เมย์ก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา โอ๊บถือคลังอุปกรณ์ที่อยู่ในมือแล้วยัดมันเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ทำไมไม่วาร์ปไปเลยวะ
行動開始。
行動開始。
วิ่งมาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา ฉันรอแกอยู่ปึ๊บ
強風よ、私に服従しなさい。千鳥抜刀。
เมย์และอบเดินไปยังส่วนลึกของคลื่นความเย็น เขาพวกเขาไม่ได้พูดอะไรกัน ยิ่งเข้าไปใกล้แฮชเชอร์ อุณหภูมิก็ยิ่งเย็นลง เสื้อผ้าของอบเกือบจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว แม้กระทั่งเมย์ในฐานะแฮชเชอร์ก็ยังรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ถาโถมเข้ามา เมย์หยุดฝีเท้าลง สายตาของเธอยังคงมองไปข้างหน้า ดึงเสื้อคลุมเขาออกเผยให้เห็นร่างกายที่อยู่ภายในเสื้อ เฮ้อ อย่าบอกนะว่าเขาคือเครื่องจักรไปแล้ว ที่ใจกลางของเกาะคอรัลมีลิฟต์อวกาศสูงเสียดฟ้าตั้งตระหง่านอยู่ มันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ ซึ่งเกิดจากการตกผลึกทางเทคโนโลยีของมนุษย์ การเดินทางไปสำรวจจักรวาลของอารยธรรมโลกเริ่มต้นขึ้นที่นี่ แต่ทว่าบันไดสูงจักรวาลอันกว้างใหญ่อันนี้ได้ตกอยู่ในหายนะก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์และกลายเป็นแหล่งกำเนิดของแฮชเชอร์
行きましょう。
โอ้ เข้ามาสิ แจ็คเกอร์น้ำแข็ง เดี๋ยวทันเดอร์ไปหน่อยไม่ไง
強風よ、私に服従しなさい。
ดูซิว่าอะไรจะทนทานกว่ากัน
一刀両断。
ครับ เฮ้ย ต้องรีบทำลายน้ำแข็งให้หมดก่อนแล้ว ออกมาสิ
強風よ、私に服従しなさい。
คนไทยยากเหมือนกันนี่หว่า
一刀両断。
ไม่มีอะไรสับแม่งเลย
行動開始。
เอ้ยเดี๋ยวนะ
強風よ、私に服従しなさい。千鳥抜刀。
เออ
行きましょう。
แฮชเชอร์เจอกับแฮชเชอร์เหรอ ท่ามกลางดอกไม้น้ำแข็ง พลังงาน Honkai หมุนอย่างรุนแรงจนกลายเป็นกระแสวน ซึ่งหลอมรวมกับสายฟ้าและน้ำแข็งเข้าด้วยกัน พลังงานขนาดใหญ่ทั้งสองปะทะกันในพื้นที่เล็กๆกลายเป็นภัยพิบัติที่รุนแรง ซึ่งกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป นี่แหละคือการต่อสู้ระหว่างแฮชเชอร์ เป็นการชี้ชะตาความเป็นความตายที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์และสามัญสำนึก พอได้ยินดังนั้นเมย์ก็พุ่งทะยานผ่านรอยน้ำแยกน้ำแข็งด้วยความเร็วปานสายฟ้า และมุ่งหน้าไปยังพิกัดจุดหมาย คลื่นความเย็นไล่ตามเธอมา น้ำน้ำแข็งงอกออกจากทั่วทุกที่ราวกับเขี้ยวยมทูตที่ไล่ตามไล่ล่าเหยื่อ สายฟ้าสีม่วงพุ่งผ่านหมอกน้ำแข็งห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร เลเว่นกำลังเหนี่ยวไกปืนเพื่อจำกัดสิ่งกีดขวางที่ขวางทางของเมย์ ท่ามกลางกระแสลมหนาวที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ แฮชเชอร์เห็นน้ำแข็งกำลังพุ่งเข้าจู่โจมเมย์ จับดาบไว้แน่นเพื่อเตรียมตัวรับการปะทะ ไม่มีเสียงตอบ
これは黄泉の杖。いけない。
メイ、何があった？誰だ？
อ้าว ก็เหี้ยแล้ว
クロ、この野郎。
เอาแล้ว เอาแล้ว มาดูสคริปต์เนื้อเรื่องกันหน่อยกันหน่อยครับ ในขณะเดียวกันบริเวณรอบนอกของเกาะคอรัลหน่วยวาลคิเรียได้ปิดเส้นทางผ่านไว้หมดแล้ว ปีศาจ Honkai ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากน้ำแข็งยังคงโจมตีแนวป้องกันอย่างต่อเนื่อง ภัยพิบัติที่แท้จริงเริ่มเปิดฉากขึ้น ริต้ามองไปยังท้องฟ้าสลัวด้วยสีหน้าเป็นกังวล เสียงปี๊บดังขึ้น เอทีเวียซึ่งอยู่หน้าจอเครื่องมือสื่อสารและกลายเป็นภาพของไฟล์ข้อมูลอันหนึ่ง ฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> เอาแล้วแสดงว่าสองคนนี้ต้องมี something ก็มี something กันแน่ๆ แต่ก่อนหน้านั้น หมดแต่เพียงเท่านี้ งวดหน้า เดี๋ยวผมก็มาได้เรื่องใหม่ ถ้าไม่มีเวลาอะไรมาขวางนะ ต้องขอจบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม